ไปทำบดีไปไฟกามาอยู่ ไปพ่อพันทักกับบักบุญธรรมสตูพอ ลูกอีแสงคนถูกให้ไอ้กระบอกซามา พอเคยบอกเคยเตือนตัวเลยมันบอกว่าห้ามไปอยู่ไปเจอกับบักบุญธรรม เป็นอย่างคือบ่ฟังพอ ฮะ ซุ่มน้องหมดทุกคนคือกัน คือกันสุดโต เป็นอย่างก็มาบอกเตือน เรื่องเล่ามันเป็นจากไหนเบ้าสู้พ่อฟังมากัน
บอกให้พ่อฟังดูลูกว่ามันเป็นยังไง
พ่อนางเอ้ยฟังคำถามพ่อมาจีปานชีวิตสิหลุดลน ใส่ไม่เกิดสับสนอดีตหลังยาวบ่หูศัตรูเจ้าอีพ่อเฮา ไอ้บุญธรรมพี่เจ้าเล่าบ่แม่นศัตรู พออยากกูหาพี่ให้คิดน้ำคำไม่เบา สองคนเฮาเพียงคุยกันชนะเพื่อนบ่แม่ลูกบิดเบือนแปลงเว้าไปคั่วมาไหม
แต่ว่ามันจะสั่นไอ้บ้ามันจะบอกเลยจัง
กันนะลูกทำผิดใจขออภัยอย่าเป่าให้ มันด่าเจ้าเว่าซอยนัง ในเด้อ เจ้า พ่อจ๋า ใส่ไหมก็บ่ได้เฮ็ดหยังเกินเลยได้ละจ้าพ่อ แล้วอีกอย่างไอ้บุญธรรมเราก็หักสายไหม ไอ้บุญธรรมเราเป็นคนดีเด้อจ้าพ่อ
ใช่ไหม
ไม่บ่ได้เป็นคือความเพิ่นว่าดอกพ่อ
เห็นบ่พี่กำนัน เขาน่ะเป็นคนดีคนสามารถอย่าไปเสียเขา เขาไม่ได้เป็นหยังกันดอกพอเขาเป็นแต่เพื่อนซี เพื่อนซีกันนะพอ
หยุดนะมึงอีเหียน ฮะ
กูเป็นเอื้อยมึงนี่นี่
แล้วแต่ อีไหม กล้าเห็นมึงก็กล้ายอมรับนะเว้ยมักกันคบกันมันบ่แปลกดอกมันเป็นคนอื่น
ออกไปเลย
แต่นี่บักบุญธรรม
ออกไปเลย
พ่อครับ บักบุญธรรมน่ะมันเป็นศัตรูของเรานะครับพ่อ
เอาละเอาละเอาละ
จัดการเรื่องนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวเรามีพอสิจัดการเอง
เอาเลยครับพ่อ
สายใหม่ ในเมื่อมึงบ่ฟังความพอ พ่อก็ต้องจัดการ อีกสามมือข้างหน้างานวิวาห์เตรียมโตแต่ง เอวินัยผู้มั่งคั่งเขาเตรียมพร้อมกับสุแนว
เสียเดชแล้วรวยมันเหมาะสม
ห้ามเบ้า แล้วก็ห้ามเถียง เฮ็ดตามที่พ่อบอกทุกอย่าง ถ้าเกิดมึงลืมความพอ มึงเห็นดีกับพ่อมึงแท้
พี่กำนัน พี่กำนันอย่าเห็นกับลูกแบบนี้ พี่กำนันบ่เคยได้ยินโบราณเขาว่าบ่ ปลูกเฮือนในตามใจผู้สิอยู่ ผูกอูแพ้อูผาตามใจเจ้าผู้สินอนบ่แม่นติ เจ้าอย่าเห็นบาปลูกเลยอย่าตัดสินใจแบบนั้น
<laughs> กูเมาแล้วคำหนึ่งมามีสอง ไผกล้าลองต้องเห็นดีลองมึงตีสิตายเมีย
โอ้ยกับฟังมูเนี่ยเป็นอย่างพอ อ้างแต่ว่าเจ้าของเป็นกำนันแท้
เพราะว่าแห
เอาคันว่าแม่นกูกับพี่ตั้มไปแจกเงินมันจะได้เป็นบ่กำนันเนี่ย
โอ้ย
ผิดกฎหมาย
ขายหน้าขายตาวันเดียวนี่
พอ
ไม่อยาก
เจ้าไปยินคำโบราณเพิ่นว่าบ่พอ
ว่าจังไหนนาง
อ้าวหมูบ่กินห้ำเสียงสิคมกับเขาหา
หมูบ้านมึงที่มีเขา
หมูป่านี่
แบบไร โอ้ยเขียวมันอีปลอบ
เพราะเป็นเขามันติ
บ่เร็ว
โอ้ยเนาะ กูรู้ว่ามันสิบ่แนวดี มึงสองคนน่ะคือกัน
เอาคือกันมองไหนบัดเนี่ยมาเบาให้เงิน
โอ้ยปอบมึงเอ้ยเนาะ
คนละใส่
กูเปรียบเทียบได้เดี๋ยวนี้
เปลือก
นิสัย ไม่เนาะมึงสองคนน่ะห้ามพาน้องไปทะเลทะเลเข้าใจบ่
ปริมีโครงการสิไปทะเลจะเทียดอก
ทะเลถลายไม่ใช่เป็นไปทะเลทะเล
เนี่ย
เอ้าไม่เบอร์หกทำไมมันดังค่อยแต่
เขายืนอยู่ผมได้ยินเลย
มาไปรับจะได้เขา
เอาซ้ำนี่ละ เทพไทยลูก
ครับพ่อ
จับตาเบอร์น้องให้ดี
ได้เลยครับ
ถ้าเกิดมีอะไรยังเฝ้าไล่งานพอเข้าใจบ่ลูก
แน่นอนครับพ่อ อีไหมสิบังเล็ดหล่อสายตาของเทพแน่นอนครับ
ดีมากลูกหล่ะ
เป็นนัก
ไป เขาขอพักผ่อนบนห้องไป
บทกวีแต่พวมเลิมเติมความนัวในทันกัน บทประพันธ์สั้นเยี่ยมเอามาตอนฝากโมแฟน ไผ่ตกอับขับแขนเสียนบอนตอนเลี้ยงบทไผ่เดนอเป็นคนคดให้คอยฟังบ่นั้นสา ติดตามไปที่นักนาปานกุลา ปักนุน พระคุณทานที่กรุณขอบพระคุณทุกทุกท่าน สำลันล้น ให้มวลยิน แฟนแฟน เออ